กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะอ่า บ่ว่าจะเป็นอันฝั่งลาวหรือว่าฝั่งต่างประเทศก็ ยินดีต้อนรับเนาะเข้าสู่ช่องบ่าวศิลัดบ่าวผู้ไทยนั่นเองเนาะ มื้อนี้บ่าวศิลัดก็ อ่าได้มาหาสาวเฮาคนหนึ่งเนาะก็ซึ่งเพิ่นก็เป็นสาวโสดนั่นเองก็ อ่าบ่าวศิลัดเองก็เห็นเนาะหลายๆคนเนาะที่เข้ามาสัมภาษณ์เพิ่น ว่าเพิ่นอ่า เปิดใจหาคู่นั่นเองเนาะ อ่าบ่าวเสียดเองก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นน่ะ มีแล้วหรือยังหรือว่ายังบ่มีเนาะก็เลยมื้อนี้ ได้ถือโอกาสเนาะมาสัมภาษณ์เพิ่นหรือว่ามาสอบถามเนาะ ว่าเป็นแนวใดก็อยากชวนพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าเข้าไป สอบถามหรือว่าสัมภาษณ์เพิ่นไปพร้อมๆกันเลยเนาะสิได้รับรู้ไปนำกันเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องอ่ะ ไป
สบายดี
โดยสบายดีอ่า สบายดีเนาะสาวคนงามของเฮาเนาะอ่า ก่อนอื่นก็อยากให้สาวงามเฮาอ่ะแนะนำโตวหรือว่าแนะนำชื่อหรือว่า มีชื่อเสียงชื่อนามไว้ไหนเนาะอ่าแนะนำได้เลยเนาะ
ชื่อสาวมอม
ชื่อสาวหมอมเนาะอ่า
โดย
สาวหมอมนี่มีอ่าอยู่จากปีเลยเนาะ
สามหก
สามสิบหกปีอ่าซึ่งอ่าก็เป็นรุ่นเอื้อยของอันบ่าวศิลัดเองเนาะ
โดย
ท่านบ่าวศิลัดก็สิขออนุญาตเอิ้นเอื้อยแล้วกันเนาะ
โดย
โดยโดย อ่าก่อนอื่นก็ บ่าวศิลัดมาในมื้อนี้ก็เพื่อที่จะ มาสอบถามเนาะว่า เป็นแนวใดอยู่ในใดทุกมื้อนี่เนาะ ก่อนอื่นก็สิสอบอ่า เห็นหลายๆคนเนาะมาสัมภาษณ์เรื่องว่าเปิดใจเนาะ
โดย
แล้วปัจจุบันนี้มีแล้วหรือบ่
ยังบ่มี
ปัจจุบันนี้ยังบ่มี
โดย
อ๋อโดยโดยโดย แล้วมีคนเข้ามาหาอยู่บ่
มันโทรศัพท์มันบ่ได้ <laughs> ขาดการติดต่อนี่แหละ
อ๋อ บ่มีอันขาดการติดต่อ
โดย
โดยโดยโดย ก็เลยแบบยากยากหน่อยหนึ่งเนาะ
โดย
ถึงอันผู้ที่จะเข้ามาหาเฮา เพราะว่าโทรศัพท์ก็เพิ่นก็ บ่ค่อยดี
ติดๆดับๆมัน
บัดได้บัดบ่ว่าซั่นซะ
แม่นบางเทื่อรับได้ก็ค้างอะนะ
แล้วแต่อารมณ์เนาะ <laughs> แล้วแต่อารมณ์แล้วว่าโทรศัพท์เราก็ได้
แล้วแต่อารมณ์
โดยโดยโดย ตอนนี้คืออยาก ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้โทรศัพท์เนาะ
โดย
อยากมีโทรศัพท์เพื่อแบบจะติดต่อหรือว่าสื่อสารกันง่าย
โดย
อ๋อโดยโดยโดยแล้วปัจจุบันนี้อ่า เอื้อยหยังก็เฮาลืมเลยชื่อเพิ่นที่นี่
เออมอม
ไอ้หมอบเนาะเออ ปัจจุบันนี้อ่ะอาชีพอ่ะได้เฮ็ดหยังแนวเนาะ
ตอนนี้หั้นยังบ่ทันมีเฮ็ดยังมีแต่ซอยน้องเฮ็ดเวียกนำเรือนนำนี่แหละพอเพิ่น
ซอย
เพิ่นกลับขึ้นมาจากอันนั้น
ซอยน้อง อ๋อโดยโดย
ยังบ่ทันมีเวียก
ซอยน้องอันนี้เป็นแม่บ้านเนาะแม่บ้านซอยอันเวียกเฮือนเวียกซานน่ะ
โดย โดย
ง่ายๆก็คือเฮ็ดซอยเวียกในเฮือนนี่แหละซอยพ่อซอยแม่ก็ว่ากันไปเนาะ
โดย
โดยโดย แล้ว ทางน้องนี่ มีแล้วบ่มีคู่มีคู่ครองเพิ่นแล้วบ่
อ๋อทางนอกน่ะเขามีแล้ว
ทางน้องน่ะมีเบิดแล้วเหลือแต่ เหลือแต่ขาดแต่เอื้อยยังบ่มีเนาะ
โดย
โดยโดยซึ่งเอื้อยก็ อ่า เคยคบหรือว่าเคยล้มกับ ไผมาก่อนอยู่บ่
เคยลมก็มีแต่แบบเป็นหมู่กันซื่อรุ่นน้องเงี้ย
ล้มเป็นหมู่แบบรุ่นน้องว่าซั่น
โดย
ยังบ่ถึงขั้นว่าคบหาหรือว่าไปมานำกันเนาะ
บ่
อ๋อโดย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  อ่าแล้วปัจจุบันนี้ก็ ยังบ่มีเนาะยังบ่มีคู่มีครองก็
โดย
อยากมีเนาะเนาะยังเปิดใจอยู่
เปิดใจอยู่
โดยโดยก็อยากฝากถึงหนุ่มๆเนาะ อ่าแล้วหนุ่มๆที่แบบสเปคที่ต้องการหรือว่าคิดไว้นี่ประมาณเท่าไหร่เนาะ
ประมาณห้าสิบห้าสี่สิบลงมา
ห้าสิบ สี่สิบลงมาหรือว่าสี่สิบห้าห้าสิบเนาะ
โดย
เออก็ประมาณนี้ก็กว่าหันก็คือ บ่ได้บ่เอาเนาะ อ่าก็คือสเปคเนาะแล้วแต่ละคนเนาะมัก ก็บ่ว่ากันนั่นนี่
ข่าวก่อน
โดยโดยโดย อัน ทั้งขาดทางการติดต่อยากยากนะนิดหนึ่งเนาะของอัน
โดย
เอื้อยเพิ่นก็ สิ่งที่อยากได้ก็คือโทรศัพท์
โดย
นั่นเองเนาะก็ เพื่อจะ ติดต่อหรือว่าแชร์ทางโลกโซเชียลออนไลน์เนาะ
โดย
เพื่อให้คนรับรู้โดยโดยโดย แล้วอัน ปัจจุบันนี้อัน สาวร้อยเพิ่นนี่อะไรโอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆอ่าขอโทษหลายๆเนาะอ่า เอิ้นนั่นชื่อเอื้อยเพิ่นผิดก็บ่ว่ากันเนาะอ่าปัจจุบันนี้น่ะไอ้หม่อมนี่อยู่นำพ่อนำแม่บ่
อยู่นำแม่พ่อเสียแล้ว
อ๋อโดยโดยเสียอันเสียใจนำมันทางพ่อเอื้อยเพิ่นเนาะโดยโดยอยู่นำแม่ อ่าอยู่ในเฮือนนี่มีอยู่จักคนเนาะตอนนี้
เงินสิบคน
สิบคนแล้วปัจจุบันนี้อยู่นำจักคนเนาะ
ทางหลาน ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสิบนี่แหละตอนนี้
อ๋อตอนนี้ก็อยู่ประมาณสิบ
นับทั้งหลานทั้งนั้นน่ะ
อ๋อมีหลานพร้อมเนาะ
มีหลานลูกเอื้อยลูกน้อง
เอื้อยน้องมีเบิดแล้วขาดแต่เอื้อยลอยเพิ่นยังบ่มี ก็อยากมีเนาะก็อยากให้หนุ่มๆเพิ่นเข้ามาว่าซั่น
โดย
ปัจจุบันอ่าแล้วพ่อแม่ที่อยู่เฮือนบ่แล้วแม่ขอโทษหลายๆแม่นะอยู่เฮือนบ่
อยู่
แม่อยู่เฮือนเนาะ
โดย
เป็นไดอัน ทางหน้าเพิ่นนั่นได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วบ่เนี่ย
ยังบ่ได้เกี่ยวข้าวยังบ่ทันสุก
ข้าวยังบ่ทันสุกเนี่ย
โดย
ทันสุกก็ยังบ่กล้าเกี่ยวเนาะเพราะว่า
ฝนมันตก
ฝน ฝนสิตกคุมื้อนี่ ฝนก็ตกคุมื้อคุมื้อเนาะ
โดย
ไปก็ยากมาก็ยาก <coughs> แล้วอันที่ผ่านมาสาวร้อยเพิ่นนี่อ่ะโอ้ยขอโทษหลายๆพ่อแม่พี่น้องลงสื่อแหละเอ้ยหม่อมเพิ่นนี่เนาะอ่า เคยเฮ็ดงานอยู่ไสมาก่อนบ่
เฮ็ดงานอยู่ปากเกร็ด
งานอยู่ปากเกร็ด
จังหวัดนนท์
จังหวัดนนท์ก็คือซึ่งประเทศไทยนั่นเองเนาะ
โดย
อ๋อไปอยู่ประเทศไทยนี่จักปีเนาะ
ห้าหกเจ็ดปีนี่แหละ
ห้าหกเจ็ดปีโอ้ยโดยก็โดนพอสมควรเนาะ
โดย
แต่อันโทรศัพท์ก็ซื้อมาจาก อัน
ซื้อมาจากพุ่นแต่มันซื้อหลายปีแล้ว
ซื้อหลายปีแล้วมาอยู่ลาวแล้วมันอยากเสียเนาะ
โดย
โดยโดยมาอยู่ลาวเฮาก็รายได้เฮาก็มันอยากบ่ค่อยมีชาวบ้านเฮาเนาะ
โดย
ส่วนหลายก็ไปหาอยู่ไทยสาวๆก็บ่ว่าแต่สาวๆหนุ่มๆเฮาก็คือกันแหละ หาอยู่ลาวเฮาก็บ่ได้ก็ได้อยู่แต่แบบ
ได้มันบ่พอนั่นนะ
บ่พอเนาะพอได้ชีวิตประจำวันก็
โดยพอได้แต่กินนั่นแหละ
ยากๆแล้วชีวิตประจำวันกูมื้อนี้ เครื่องของมันก็แพงเนาะ
โดย
ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเครื่องของก็บ่มีลง โดยโดยโดย <coughs> แล้วนาจากหานากับเพื่อนนี่ อยู่ไกลบ่
ก็ไกลกันอยู่นาติดบ้านโนนยาง
อ๋อโดยโดยอยู่บ้านโนนยาง
โดย
แต่ละปีนี่ได้ข้าวนี่หลายบ่เนาะ
ข้าวก็แล้วแต่ถ้าผลนั่นแหละบางบางปีมันก็ได้อยู่
เป็นบางปี
แปดสิบเก้าสิบถ้าผลดีก็ได้อยู่ประมาณร้อย
โดยโดย โดยอ๋อถึงร้อยเนาะแล้วแต่ทรัพยากรอากาศเพิ่นเนาะ
โดย
สิดีหรือว่าบ่ดีก็แล้วแต่เนาะ
โดย
โดยโดยโดย <coughs> ถ้าสมมุติว่าเนาะอ่ามีหนุ่มโสดแบบเกิดสนใจหรือว่าอยาก โอ้ลมกับเอื้อยเฮานี่ สิเฮ็ดแนวใดได้เนาะบัดนี้ บอกบอก
ก็ยากอยู่เลยเนาะโทรศัพท์ได้
บอกบ้านแหน่ได้บ่ อ๋อบอกบ้านได้เนาะก็
บ้านพินใต้
บ้านพินใต้เนาะเมืองหยังเนาะ
เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต
แขวงเด้ โดยอ๋อโดยโดยบ้าน บ้านพินใต้เมืองอุทุมพรหรือว่าแขวงสะหวันนะเขตนั่นเองเนาะ
โดย
บ่ไกลบ่ไกลเนาะกับบ้าน บ่าวศิลัดเองเนาะก็ติดกันอยู่ ถ้า หนุ่มโสดหรือว่า <coughs> บ่าวโสดเฮาเนาะสนใจอยากมาเยี่ยมมายามนี่มาได้บ่
ก็มาได้แต่ต้องบอกก่อนนะ
มาต้องบอกล่วงหน้าเนาะกะ
โดย
บางทีแบบโอ้ เอฟ ซี เนาะอยากไปหลิ้นนำ อันบางง่ายเอาขอโทษขออภัยก็คืออยากหลิ้นนำมันสาวร้อยเพิ่นว่าซั่นเนาะ
โดย
โดยอยากไปแบบไปบ่ถูกอะ สามารถเนาะอ่า แจ้งมาที่อัน อยู่ช่อง YouTube ของบ่าวศิลัดนั่นเองเนาะ
โดย
โดยบ่าวศิลัดก็เต็มใจจะพามาแต่ขอให้แบบบอกล่วงหน้าเนาะ
โดย
ก็สิได้ตั้งโตทันเนาะ
ต้องมาทางสิได้เตรียมอิหยังคะ
โดยโดยเพิ่นก็โดยโดย คันมาแบบบ่บอกก็ส่วนมากก็บ่อยากเห็นเนาะเพราะว่าเฮาก็มีเวียกของประจำวันแต่ละมื้อ
โดย
ต่างคนต่างมีเวียก มื้อนี้ก็บ่าวศิลัดเองก็บ่ค่อยสบายดอกก็อยากมาเนาะเพื่อ
โดย
เอฟ ซี เพิ่นก็อยากรู้ว่ามีแล้วหรือยัง แต่ก็ยังบ่มีคือเก่าเนาะก็ยังเปิดใจอยู่
โดย
เปิดตลอดเนาะแบบ คันมีเข้ามาก็เต็มใจเนาะ โดยโดย ก็คือแบบจำกัดเนาะอายุอันสี่สิบห้าหาสี่สิบปี สี่สิบห้าห้าสิบเนาะเอาง่ายๆขอโทษขออภัยหลายๆว่าจะข้างได้บัดนี้
โดย
เนื่องจากว่าบ่ค่อยสบายแน่ <coughs> กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ตอนนี้เนาะ
ตอนนี้ยัง
โอ้ยังบ่กินข้าวยังบ่กินข้าวเที่ยงเลยเนาะ
เขาเที่ยงกินแล้วเขาเที่ยง
ข้าวเที่ยงกินแล้ว <laughs> ยังได้กินข้าวแลงพุ่นแล้วเนาะบัดนี้
โดย
บ้านเราเอิ้นข้าวแลง บ้านอื่นก็เอิ้นบ่คือกันก็ว่าเนาะ เอาอัน โอเคเนาะอันบ่าวศิลัดก็เบิดคำถามที่แบบอยากถามหรือว่าอยากสัมภาษณ์แหล้วเนาะก็ ก็อยากฝากอันถึงหนุ่มๆเพิ่นเนาะที่แบบอยากเข้ามาหาอันร้อยเฮาก็ สามารถเนาะแจ้งมาที่อัน ช่อง YouTube ของบ่าวศิลัดเนาะเพราะว่าเพิ่น บ่มีโทรศัพท์ แต่สิ่งต้องการปัจจุบันนี่ก็คืออยากได้โทรศัพท์นั่นเอง ก็ยังเก็บเงินหรือว่าออมเงินไว้อยู่เนาะเพื่อจะ ซื้อโทรศัพท์นั่นแหละก็ว่ากันไป โอเคเนาะมื้อนี้ก็บ่าวศิลัดก็กับเอื้อยลอยก็สิขอลาเพียงแต่ส่ำนี้เนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบใจสำหรับอันเอื้อยเพิ่นเนาะที่ให้สัมภาษณ์ หรือว่าให้อันคำตอบที่เราสัมภาษณ์ไปนั่นเองเนาะ อ่ะโอเคนี่ก็ขอขอบใจเนาะโดยสบายดี อ่าโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะ ซึ่งบ่าวศิลัดเองก็ได้เข้าไป สอบถามหรือว่าสัมภาษณ์เกี่ยวกับ เรื่องเพิ่นแล้วเนาะก็เพิ่นก็ได้ตอบเฮามาแบบอ่า ตรงๆเนาะเพิ่นก็บ่ได้ตั๋วเพิ่นก็ยังบ่มีก็คือว่าหั้นแหละเพิ่นนั้น อยากย่างทางการติดต่อนั่นเองเนาะเพิ่นบ่มีโทรศัพท์ ก็อยากย่างนิดนึงเนาะก็บ่เป็นหยัง ก็คือบ่าวศิลัดได้กล่าวไว้ถ้าหนุ่มโสดผู้ใดหรือบ่าวโสดผู้ใดสนใจก็ อ่าบ่าวศิลัดยินดีเนาะยินดีที่จะหามาหรือว่ายินดีก็เป็นสะพานให้นั่นเอง บ่กล้ามาสอบถามก็ให้บ่าวศิลัดมาถามให้ได้เนาะเต็มใจก็ คือว่าแหละตามนั้นแหละเนาะ ก่อนอื่นก็ อาจจะ มีการที่แบบบ่าวศิลัดอ่าถามชื่อเพิ่นผิดหรือว่าเว้าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะเพราะว่า บ่าวศิลัดเองก็ได้อัน อ่าลงชื่อเพิ่นหรือว่าเอิ้นชื่อเพิ่นผิดก็ ขอโทษนำหลายๆเนาะเพราะว่า บ่าวศิลัดก็เพิ่งแบบไปสัมภาษณ์นั่น สาวคนนั้น หลายๆคนมาเช่นกันเนาะก็อยากลงชื่อพ่อแม่พี่น้อง อ่าก็ก่อนอื่นก็อยากฝากหนุ่มๆเนาะอ่า ที่มีอายุสี่สิบปีหรือว่าห้าสิบปีเนาะอ่า ถ้าสนใจก็ยินดีเนาะทักทายเข้ามาหาบ่าวศิลัดได้ บ่าวศิลัดจะเป็นสะพานให้นั่นเองก่อนอื่นก็ฝากนะ เอฟ ซี หรือว่าพ่อแม่พี่น้องอ่าทั้งลาวหรือว่าฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศ ที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวศิลัดหน่อยเด้อเพื่อจะ เป็นกำลังใจให้บ่าวศิลัดเฮ็ดคลิปต่อไปนั่นเองเนาะก่อนอื่นก็บ่าวศิลัดก็สิขอลาแล้วเนาะ โอเคเนาะสบายดี